สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามว่าแล้วกล้องในเครื่อง vivo Z7x เนี่ยมันมีโหมดของกล้องหรือฟังก์ชันของกล้องเนี่ย มันมีฟังก์ชันให้ถ่ายอะไรแบบไหนได้บ้างบางยี่ห้อมันก็มีอยู่ไม่กี่แบบหรอกแต่ใน vivo มันก็มีค่อนข้างเยอะหน่อยมันมีอะไรบ้างอ่ะ ให้ดูก็ไปดูในกล้องเลยพี่เอ๋ยมาไปดูในกล้องก็ได้มันจะไม่ยากเย็นอะไรแล้วก็จะมีอันนี้ตรงเนี้ยปกติเราลูดดูได้นะเนี่ยเลื่อนลูดปึ๊ดเนี่ยก็จะมีโหมดกลางคืนโหมดภาพคนเนาะ โหมดถ่ายภาพปกติซึ่งปกติเข้ามาในเครื่องมันก็โหมดปกตินี่แหละแล้วก็มีโหมดวิดีโอ มีหนังสั้นหนังสั้นก็จะมีเรื่องกรอบเรื่องอะไรเงี้ยให้เราลองใช้งานกันในนี้กรอบเกลิบเนี่ยนะ สามารถกดลองใช้งานได้บางอันก็อาจจะต้องถามหาเรื่องการดาวน์โหลดอะไรเงี้ยเวลาขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะมีคำว่า มันจะมีรูปแบบแล้วก็มี record เนาะสีฟ้ามัน <laughs> ท้องฟ้าสว่างทำให้มองไม่เห็นแล้วก็จะมีเพิ่มเติมมีเพิ่มเติมอีกนะ ตรงนี้มันจะมีโหมดให้คุณเลื่อนนะสบายอาหารอะไรพวกนี้นะไปโหมดเพิ่มเติม ในเพิ่มเติมก็จะมีเรื่องฟังก์ชันความคมชัดสูง50 ล้านพิกเซลเอาประเภทแบบ อยากได้ภาพที่แปะฝาบ้านได้อะไรเงี้ยนะไอ้มันชัด ถ่ายแล้วต้องชัด อันนี้ก็เขาให้คุณให้มีใช้แล้วก็มีโหมดพาโนรามาประเภทแบบภาพยาวๆเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีโหมดเอกสารเอกสารก็ประเภทแบบ ถ่ายกระดาษที่มีตัวอักษรถ่ายกระดานสไลด์ในห้องประชุมของอาจารย์ห้องเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เป็นเอกสารให้เราอะไรเงี้ยประมาณว่าเอาไปปริ้นเป็น เอกสารเอาไว้ดูได้เลยอะไรประมาณอย่างนั้นนะแล้วก็จะมีโหมด slow motion ถ่ายภาพแบบ ช้าๆ slow motion อะไรเงี้ยหรือว่า time lapse ประเภทแบบถ่ายภาพตึ๊ดๆๆๆเดินเหมือนชาลีช้อปปิ้งอะไรเงี้ยนะพี่นะแล้วก็จะมีโหมด pro โหมด pro ก็แบบให้ปรับเองอยากจะปรับรูรับแสงอะไรปรับ สีเอาไปนะ <laughs> ผมชอบ auto มากกว่าปรับเองทีไรเละทุกทีเลยอะไรเงี้ยนะแล้วก็จะมีโหมดสติกเกอร์ประเภทแบบ ถ่ายแล้วมีสติกเกอร์ติดหน้าติดตาอะไรเงี้ยก็จะมีให้คุณได้ใช้งาน พอขี้ขู่ขี้ขู่น่ารักน่ารักไม่เยอะเท่าไหร่ก็แต่ก็มีให้ใช้ประมาณหนึ่งมันก็ไม่น้อยเหมือนกันนะโอเค แล้วก็จะมีรูรับแสง2เท่า การรับแสง2เท่าอ่านตอนแรกก็งงประเภทแบบ กดถ่ายแล้วมี กดให้ดูดีกว่ามั้งจอง กดให้ดูดีกว่าไปไหนแล้ว รูรับแสง2เท่าเนาะเราก็ไปกดตรงนี้กดจึ๊กลงไปมันก็จะมีแบบเนี่ยลายขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ย การรับแสง2เท่า อันนี้เขาเรียกการรับแสง2เท่าเหรอพี่ผมไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคช่างมันเถอะ แล้วก็จะโหมดมุมมองคู่ประเภทแบบถ่ายคลิปวิดีโอ มีทั้งเปิดทั้งกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันทีเดียวในคลิปอะไรเงี้ยเพื่อบางทีเราอยากจะทำเดี๋ยวนี้คนก็มักจะทำคลิปวิดีโอ ขึ้น YouTube กันอะไรอย่างเงี้ยก็จะไป survey ไปท่องเที่ยว ก็ถ่ายตัวเองด้วยเห็นทั้งหน้าตาตัวเองคนนำเที่ยวด้วย แล้วก็ถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวไปด้วยเลยก็อธิบายไปด้วยหรือว่า blah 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 อะไรเงี้ยมันก็จะมีฟังก์ชันนี้ให้คุณเอาไว้ใช้งานแล้วก็จะมี live focus ไม่รู้ว่าไปทำอะไรผมไม่ได้ใช้ <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นโหมด ผมว่ามันก็ค่อนข้างครบนะประเภทแบบ slow timelapse pano อะไรมัน maybe ก็ครบ เพิ่มเติมกว่านี้ก็ ต้องหาโหลดแอปแล้วละอะไรเงี้ยถามมาก็ตอบให้ก็ครบฟังก์ชันเขามีประมาณนี้ให้พี่ได้เล่นนะ เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ